สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็เริ่มมีการทดลองออกอากาศทีวีดิจิตอลกันไปแล้ว หลายคนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ในขณะที่อีกหลายๆคนก็ยังงงอยู่ว่า แล้วเราจะรับชมทีวีดิจิตอลได้อย่างไร ต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง งั้นวันนี้เรามาสาธิตให้ดูเลยค่ะ ขอแบ่งเป็น สอง กรณีนะคะสำหรับกรณีแรกก็คือ ถ้าคุณผู้ชมรับชมทีวีผ่านทางเคเบิลทีวีหรือว่าดาวเทียมอยู่แล้วคำตอบก็คือสามารถรับชมได้เลยค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือถ้าคุณผู้ชมรับชมทีวีผ่านทางเสาหนวดกุ้งก้างปลา ก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเสาอากาศนั้นสามารถรับ ยู เอช เอฟ ได้ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะก็คือสามารถรับชมช่องไทย พี บี เอส ได้ นั่นก็คือว่ารับ ยู เอช เอฟ ได้นะคะ วิธีการก็คือเอาสายอากาศที่ต่อมาจากเสาหนวดกุ้งก้างปลาที่เราคุ้นเคยดีเนี่ยแหละค่ะ เสียบเข้าไปที่ Set Top Box นะคะสำหรับกรณีที่ทีวีเป็นทีวีเครื่องเก่า แล้วก็ไม่รองรับดิจิตอลทีวีแบบ ดี วี บี ที ทู ก็ต้องใช้ Set Top Box แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นการเสียบเข้ากับ Set Top Box ครั้งแรกก็ต้องมีการจูนช่องกันก่อนค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เสาหนวดกุ้งก้างปลาที่มีอยู่เดิมนะคะ เดี๋ยวนี้สำหรับทีวีดิจิตอลก็มีเสาอากาศออกมามากมายค่ะ เล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ มีหลายรูปแบบหลายดีไซน์ให้เลือกค่ะ ซึ่งเรื่องของเสาอากาศนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในตอนหน้าต่อไปค่ะ ในกรณีที่ทีวีไม่รองรับดิจิตอลทีวีแบบ ดี วี บี ที ทู นะคะ เราก็เอาเสาอากาศรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เสียบเข้าไปที่ Set Top Box แบบนี้นะคะ ก็รับภาพได้แล้วค่ะ กับอีกกรณีหนึ่งค่ะ ถ้าทีวีที่บ้านเป็นทีวีรุ่นใหม่มากๆ หรือว่าเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็รองรับดิจิตอลทีวีแบบ ดี วี บี ที ทู สังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์น้องดูดีแปะอยู่ที่ทีวี ลองถามคนขายดูก็ได้ค่ะ ถ้าทีวีรองรับอยู่แล้วนะคะ ก็เพียงแค่เสียบเสาอากาศเข้าไป แล้วก็สามารถรับชมได้เลยค่ะ หรือว่าจะเอาเป็นเสาอากาศหนวดกุ้งก้างปลาเสียบเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็หาที่แปะไว้ที่บ้าน อันนี้ก็เป็นกรณีสำหรับทีวีรุ่นใหม่มากๆที่รองรับดิจิตอลทีวีแบบ ดี วี บี ที ทู อยู่แล้วนะคะ ก็แค่เสียบเสาอากาศเข้ากับทีวีก็รับชมได้เลยค่ะ แต่สำหรับกรณีทีวีรุ่นเก่าที่ยังต้องใช้ Set Top Box ต่อเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมด้วยนะคะว่าเวลาไปซื้อ Set Top Box ข้างหน้าจะต้องมีสติกเกอร์น้องดูดีเพื่อบอกว่าสามารถรองรับทีวีดิจิตอลของไทยได้นะคะ แล้วเมื่อเปิดกล่องขึ้นมา ก็อย่าลืมสังเกตด้วยว่าจะต้องมีสาย เอ วี พร้อมกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ข้างในด้วยค่ะ และที่ตัวกล่องนะคะก็จะต้องมีสติกเกอร์รับรองโดยกสทช.ค่ะ สาย เอ วี นี่ก็เอาไว้เสียบกับทีวีในกรณีที่เป็นทีวีรุ่นเก่าที่ไม่มีที่เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย เอ วี ก็จะไม่สามารถที่จะรองรับรายการที่ออกอากาศในแบบความคมชัดสูงหรือว่า เอช ดี ได้ค่ะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ